สวัสดีค่ะ เมื่อไม่นานมานี้มีการเชิญชวนทางกลุ่มของติ่ง Sanrio เพื่อที่ว่าจะเชิญชวนมาซื้อผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่ง นั่นคือหญ้าแห้งอัดเม็ดค่ะ ลักษณะของหญ้าแห้งอัดเม็ดเนี่ยก็จะเป็นหญ้าและเอามาอัดเม็ดนะคะ โดยคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะช่วยดีท็อกซ์นะคะ แล้วก็บำรุงสมองเหมาะกับน้องๆวัยเรียนเป็นอย่างมาก นอกจากนี้การสั่งหญ้าแห้งอัดเม็ดยังมีการแถมของด้วย ซึ่งของแถมนั้นน่ะอลังการมาก นั่นคือของ Sanrio จากเบส ขนาดของหญ้าแห้งอัดเม็ดนะ มีหลายขนาดมากเลยนะคะ ไซส์เล็ก เก้าสิบเก้า บาท ไซส์กลาง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไซส์ใหญ่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เยอะแยะไปหมดเลยอะ่ะ ดูราคาแล้วแบบหุยแอบแพงซื้อแบรนด์กินดีกว่าไหมแก นอกจากนี้นะ ของ Sanrio ที่พี่เบสแถมนะ โคตรจะอลังการ เป็นของ Sanrio ที่สามารถเลือกได้ด้วยอะว่าจะเอาคิตตี้ ไมเม ลิตเติ้ลทวินสตาร์ ปอมปอมปูริน ชินามอน หรือกุเดทามะ แรกๆกันนะ ก็ไม่มีคนมายอมสั่งหรอก มีแต่คนคิดว่าเราหลอก แต่ที่ไหนได้ ไปไปมาๆนะ คนสั่งเต็มมาแก ไม่รู้ว่าเขาเห็นกับคุณสมบัติของหญ้าแห้งอัดเม็ด หรือของแถม Sanrio แล้วหญ้าแห้งอัดเม็ดอ่ะ มันต้องอาศัยการสั่งจากโรงงาน เนื่องจากว่าของยังไม่พร้อมมีเลย ทำให้ไม่เห็นตัวผลิตภัณฑ์ แต่หลายๆคนก็พร้อมที่จะสั่งเข้ามา จำนวนผู้ที่สั่งมาเหรอ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ กว่าคน แกการขายหญ้าแห้งอัดเม็ดมีคนสั่ง เจ็ดสิบ กว่าคน บางคนไม่เชื่อ คิดว่ามันเป็นเรื่องหลอกเด็ก ถึงขั้นว่าในกลุ่มทำให้คน เจ็ดสิบ กว่าคนไม่พอใจ ขนาดที่ว่าจะเอาข้อความที่เด็กคนนั้นเขียนน่ะไปฟ้องบริษัท โอ้โห วุ่นวายมากๆเลยตอนเนี้ย ทำยังไงดี ทำยังไงดี หญ้าแห้งอัดเม็ด มีการออกแบบแพ็กเกจแบบเลิศหรูให้เป็น Sanrio ด้วยนะแก โอ้โห รับออเดอร์กันไม่หวั่นไม่ไหว <laughs> ซึ้งใจ มีแต่คนแบบอยากจองผลิตภัณฑ์อยากได้ของแถม Sanrio ซึ้งใจมากเลยอะทำไงดีทำไงดีจิจูจิจูอยู่ไหน ซึ้งใจซึ้งใจซึ้งใจแก ซึ่งเบสก็ในฐานะเป็นคนแถมของให้กับบริษัทหญ้าอัดเม็ดแล้วกันเนอะอยากจะบอกกับทุกคนเกี่ยวกับหญ้าอัดเม็ดว่า มันไม่มีอยู่จริง
มันไม่มีอยู่จริง
คือทั้งหมดทุกทุกมวลทุกอย่างที่เบสพิมพ์ลงไปในกลุ่มแล้วก็ทางน้องเบลน้องไอซ์ทั้งบอทเมเซียพิมพ์ลงไปในกลุ่มมันเป็นเรื่องหลอกทั้งหมดมันเป็นการแกล้งน้องๆในกลุ่มไลน์นะคะก็ ต้องขออภัยน้องๆในกลุ่มไลน์มาณที่นี้ด้วยนะทุกคนกำลังจะโดนหลอกแล้วก็ขอโทษจริงๆสำหรับน้องที่พี่เบสหลอกไปในแชทส่วนตัวว่าแบบเหมือนหนูไปนั่นบริษัทเขาจริงๆมันเป็นการต้องการจะสอนน้องนะคะอยากจะให้น้องอะระมัดระวังในการใช้คำพูดมากกว่านี้แล้วก็ส่วนน้องๆในกลุ่มต้องขอโทษด้วยนะคะก็มันไม่รู้จะทำอะไรอะมันก็เลยหาเรื่องแกล้งน้องๆเล่นนะก็ให้อภัยเขานะเขาขอโทษดีกันดีกัน รู้สึกผิดมากเลยนะคะก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนผู้ร่วมขบวนการน้องๆผู้ร่วมขบวนการของพี่เบสทั้งหมดนะคะทางน้องเบลนะคะน้องเบลนี่รายใหญ่มากๆเลยเพราะว่าเป็นเป็นรายใหญ่ที่สุดในการร่วมขบวนการนะคะแล้วก็บอนเมเซียแล้วก็น้องไอซ์ด้วยนะคะสนุกกันมากๆเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอโทษน้องๆในกลุ่มด้วยที่ทำให้ข้อความแชทมันขึ้นสูงมากๆเลยก็เป็นเรื่องสนุกๆที่เกิดขึ้นแล้วกันนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากบอกน้องๆว่า ก็การโดนพี่เบสหลอกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบบปกตินะเพราะปกติพี่เบสจะไม่ค่อยแกล้งใครนะคะก็ครั้งนี้ก็มาแกล้งน้องๆสนุกๆละกันเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอโทษ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ